2 ตัว 3 ตัวปุ๊บปุ๊บแล้วกูดันมาครับอุ้ยเพนลงเพน ulti แล้วไม่มี skill หนึ่งเหรอเพนกูตีนาคอสตีนาคอสเรียบร้อยครับนาคอส โอเคได้ฮึบ ฮึบง้าง ulti ง้าง ulti แล้วก็เต็มเต็มครับ1 2 3แล้ว ดันกลับมาอุ๊บโอเคยังรอดยังรอดอยู่ลูอี้เรียกกูไปละกลับครับปึ๊บมานี่ไงโอ้โหนี่วางบ่อพอดี ปึ๊บนาคอสกำลังมาครับ นาคอสช็อตนี้กูพุ่งไปตึ๊บ ulti ตี ตีเรียบร้อยฮะ3-0 ตีมันอะไร กูฟิติ ulti ปื๊บแม่นด้วยนะเอลสู
ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง ROV Free Fire PUBG Mobile หรือเกมใหม่อย่าง TFT และ Black Clover Mobile สแกน QR Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว
มาครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay ตานี้มาเล่นเป็น wiro roam นะฮะแล้วก็ นี่อ่ะโอ้โหไอ้แก๊กกำลังจะเดินมาช่วยเพื่อนโดนไปดิมาแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าแก๊กเม็ดม่วงด้วยนะทุกคนเพื่อนเขาบอกนะครับ ฝากเอาแก๊กสักหนึ่งโหลนี่ไงเนี่ยแก๊กโดนไปครึ่งหลอด พอยังเพื่อนมาช่วยตีนกหน่อยช่วยตีปูหน่อยเร็ว <laughs> มีใครเป็นเหมือนกันไหมเรียกแบบ object อันเล็กๆตามขอบ map ว่านกหมดเลย offlane ก็เหมือนกันนะฮะตีนกอย่างเงี้ย <laughs> เรียกนกหมดเลยนะฮะเอาละ เราก็ได้ ทีมเราได้ first blood ก่อนนะครับถือว่าโอเคอยู่แล้วเราตี creep เนี่ยตี creep เนี่ยได้เงินน้อยมากนะฮะสำหรับ roam เพราะเป็นออก item roam มาก็จะได้เงินน้อยนะฮะ เราจะ tag เพื่อนก็เกรงใจ ไป เล่นกับ mage เราก็ได้ลูอี้ จริงๆมัน combo ได้พอสมควรนะครับระหว่าง wiro กับลูอี้อ่ะก็คือตอน wiro ตายอะครับมันอยู่นิ่งใช่ไหมก็ให้ลูอี้ skill บ่อไว้นะครับมีหลายช็อตที่ น่าจะรอดนะทุกคนคือถ้าเกิดแค่มีบ่ออะรอดเอาจริง เอาละเคลียร์กลางไวครับแล้วก็เราดักเลยครับ เราดักเลยช็อตนี้ดักได้ไหม ลูอี้เขาก็ดักกับเรานะครับอุ้ยมาว่ะมาว่ะแน่หูเราไม่น่าออกก่อนเลยทุกคนเมื่อกี้นาคอสหมด skill ด้วยแต่ว่าเดินมาอยู่ตรงนี้ครับ2ตัว3ตัวปุ๊บปุ๊บแล้วกูดันมาครับอุ้ยเพนลงเพน ulti แล้วไม่มี skill หนึ่งเหรอเพนกูตีนาคอสตีนาคอสเรียบร้อยครับนาคอสแตกหนึ่งวิ่งไล่ครับโฮลี่ซัมมีโฮลี่ซัมครับไวโอมันซ่าไวโอมันซ่ามายิงเรา โอเค ปึ๊บ โอเคได้ฮึบ ฮึบง้าง ulti ง้าง ulti แล้วก็เต็มเต็มครับ1 2 3แล้ว ดันกลับมาอุ๊บโอเคยังรอดยังรอดอยู่ลูอี้เรียกกูไปละกลับครับปึ๊บมานี่ไงโอ้โหนี่วางบ่อพอดี ปึ๊บ จริงด้วยทุกคนมันทำได้นะครับตอนกำลังล้มอยู่บ่อลูอี้สามารถพาเรากลับฐานได้นะทุกคน มาครับต่อไปออก damage ฮะ roam damage ปึ๊บ มีนาคอสด้วยทุกคนที่บอกเลยว่านาคอสโดน wiro ช็อตเดียวนะยิ่งไอ้พวกนาคอสที่ ไม่ยอมใส่รองเท้ากันซีซีกันอะบอกเลยโดนหนักแน่นอน ลงล่างครับข้างล่างไวโอนะ นั่นแน่บูยังอยู่อ่ะ จะเข้าไปเอาโอเค ไวโอครับยังไง เอลสุแบบซูมแม่นอยู่นะทุกคนจากที่ดูอะ แท็ก คีปครับได้ตังค์นะทุกคนถึงมันจะน้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย ดักครับ แก๊กมาเราไม่กลัวแก๊กเลยนะทุกคน wiro นี้เล่นอย่าไปกลัวแก๊กนะ ตีมาดิแล้วไงดึงมาดิ เล่นหนักเล่นหนักครึ่งหลอด <laughs> โดนไปอีกทีละครึ่งหลอดแก๊ก ยังไงเมดมาดิ มาดิโซนอยู่แล้วพี่โซนหนักมากช็อตนี้ โอเคได้ตัวเดียว6 บาททุกคนคิดดู ได้6 บาท แล้วเพื่อนลงไปเล่นล่างกันแต่เราว่ามันอยู่บนกันนะเมื่อกี้แกก็อยู่บนนี่ นาคอสก็บนนะครับบนอาจจะเยอะมูลาดต้องระวัง อุ้ยมูลาดเปิดจริงด้วย โอเคมันมาละทุกคนมันมาตรงนี้ละ มันมาตรงนี้ละ เราจะยอมใช้ฟิกเลยดีไหมทุกคน โอ้แก๊กมาว่ะเอากูดันกลับเข้าไปเอาให้หมดมาดิอันตีครับ โอเค ยังอยู่ยังอยู่ แย่งไม่ได้นะฮะแต่วาร์ปกลับไปปึ๊บ แย่งไม่ได้แต่ว่าถือว่าตอดให้เขากลับบ้านได้ ไม่งั้นเขาตีสบายไง เอาปูไป ปูไหมทุกคน นึกว่าจะโดนแย่งเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเราได้64เลยนะ กูดันมาละกูเอาเมดอันติมาซะดีๆอันอุ๊ยเพื่อนเรากลับบ้านหมดเลยว่ะเราอยู่คนเดียวว่ะทุกคนช็อตนี้ ลูอี้พากลับหมดเลย โอเคเขาไปรับล่างแล้วเรารีบเคลียร์คีม่วงครับเพื่อนเราโดนดึงไม่เป็นไรไม่สะกิดเลย เบามาก นาคอสกำลังมาครับ นาคอสช็อตนี้กูพุ่งไปตึบอันติตี ตีเรียบร้อยฮะ3-0 3-0-1 นาคอสไม่มีรองเท้าละสิ <laughs> โดน stun เต็มๆอย่างเมื่อกี้คือแบบ บอกเลยว่า wiro stun นานมาก 4 รอบอะ stun ได้4 รอบอะ เฮ้ยบูอะทุกคน ไงเอาดิเอาดิกูเอาจริงกูเอาจริงมาดิมาดิมาดิปึ๊บนั่นแน่กูเดินหลบเดินหลบแบบชิวๆแล้วก็กูจะเอาบูกูจะเอาบูเล็งคนเล็งบูโอ้โหตีตีมา damage ไม่พอทุกคนเอาบูหน่อยอ๋อกูไปก็ได้ไปละ ไปละ warp ลูอี้ดีกว่าข้างบน โอ้ยลูอี้ขึ้นบนนะฮะช็อตนี้ถ้าเกิดลูอี้อยู่นี้ได้ละพี่บอกเลย แต่ก็ได้ป้อมบนมานะก็ไม่แย่เท่าไหร่ จริงๆลูอี้กับนาคอสไม่ใช่ลูอี้กับมูลาดมันก็ combo กันได้มันกลับร่างแยกเลือดเต็ม ยังไงครับ ตอนนี้ดัก ไอ้คือตรงเนี้ยเราชอบพลาดนะทุกคนแต่ก่อนเรานึกว่า มัน flick ข้ามได้นะมัน flick ยากมากเลยอะตรงเนี้ย แบบ flick ไป skill 1 ulti อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือที่จะไปพุ่มไม้เขาอะ สมัยก่อน patch ก่อนนี้แบบมันสามารถไปได้นะ patch นี้ยากมากบอกเลย ถ้า skill แบบไม่ได้ไกลจริงหรือว่า flicker ยังไม่เคยได้เลยทุกคนมันมีวิธีทำได้ไหม ตีมันอะไรกู flick ตี ulti ปื๊บแม่นด้วยนะเอลสูเป็นไง เอลสูกูตีต่อกูตีต่อหมด skill หมด skill แล้วกูตีต่อเอาอีกครึ่งหลอด <laughs> บอกเลยเอาอีกครึ่งหลอดทุกคน เนี่ยถ้าเกิดเราเพื่อนไม่อยู่เราได้50กว่าบาทนะครับเพื่อนอยู่เมื่อกี้เราได้16บาท เอาละ เอาป้อมกลางฮะ อุ้ยแล้วเพื่อนเข้าแม่นจริงทุกคนแม่นจริงเห็นปะเห็นเอลสูปะ แบบนี้เอลสูแม่นจริงแล้วกูเอาเมดปึ๊บตึบตับโอ้โหแม่นโดน โดนแล้วกูโดนดูดโดนดูดกูกดกลับปั๊บอ้าวข้างในนี่หว่าโทษทีกดผิด <laughs> ดีนะไม่มีคนอยู่คนอยู่นี่คือล่วงละ โอเค ออก เจาะเหลืองครับแล้วก็โอมิยามต่อ สกอร์เรา 4-0 นะคิดดูเพื่อนๆ 4-0-3 ตอนนี้ตีปูต่อครับ เล่น roam นี่คือ ทุกบาทมีค่าทุกคน <laughs> กว่าจะแบบว่าได้เงินนี้แต่ละบาท นี่ได้38ขนาดล้านนะ ขนาด last shot ดันมาครับปึ๊บปึ๊บเนี่ยได้17ได้30 17อะไรเงี้ยเพื่อนได้มันเป็น100บอกเลย ดันโอ้โหยังโดนดึงง้าง ulti ง้าง ulti ก่อนช็อตนี้ ขู่ไว้ทุกคนเดี๋ยวโดนดูด มันเป็น trick นะทุกคนเวลาแบบแก๊กดึงโดนเราอะ ที่เราบอกว่า wiro ไม่กลัวแก๊กอะเพราะว่าเวลามันดึงโดนปุ๊บอะเรากด ulti ไปเลยมันดูดไม่ได้แน่นอนนะครับ กดค้างไว้ได้นะตอนที่แบบCC อ่ะมันเหมือนกดไม่ได้แต่จริงๆกดปุ๊บแล้วมันก็พอหาย CC มันใช้ให้เองนะฮะดังนั้นก็โดน CC กดค้างได้เลย ulti เรา ใจเย็น โอเค เพื่อนเรามาโซนนะฮะ อุ้ยเอลสูเอาหนัก เอลสูอย่าเอายังหนักทุกคน น่าจะซูมแม่นอะ เดี๋ยวดู damage ตอนจบเกมนะ น่าจะเยอะอะ มาครับ แล้วก็ โซน คือตาเนี้ยขึ้นบ้านลำบากอยู่นะ เฮ้ยแต่ก็ได้นะ มีมูลาด มูลาดน่าจะไปต่อได้อยู่ แต่มูลาดต้องต่อเสร็จแล้วอย่าตาย เอานะคอสมาเลย 1-1 เปล่า กูโลม กูโลมนะ เอาเปล่า มาเด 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 <laughs> กูโลมนะ เอาเปล่า เอาเปล่า นั่นแหละ อันน่ะโดนทีนึง หนีเลย หนีเลย ยังไง พี่มีฟิกนะ เผลอก็คือตายอ่ะ บอกแค่นี้แหละ ชอบเลยนะครับ เอา wiro มาเล่นแล้วก็เจอนาคอสเนี่ย ฉันบอกเลยเป็นตัวที่แบบฆ่าง่ายมาก แก๊กดึงดิ อุ๊ย มันดึงเพื่อน โอ้แย่ละเพื่อน แย่ละ กูทำอะไรไม่ได้ว่ะ กูได้ก็อย่างเงี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ เจ้านาคอส โอเค เราตายนะฮะ ตายหมด งานเข้า งานเข้า ไม่ได้ป้อมด้วย ดูทรง ฮึบ อีกทีนึง ฮึบ ยังได้ป้อมอยู่ เสียไป4ทุกคน ช็อตนี้เริ่มจากที่ลูอี้โดนดึงแล้วเราแบบห่วง flick ไปหน่อยนะทุกคน ถ้าเกิดเราใช้จังหวะ flick ดีๆน่าจะได้นะ wiro อะครับ ต้องระวังนะ ใครที่แบบหัดเล่นอะตอนกด ulti ค้างใช่ไหม มันจะกัน CC แต่พอเราปล่อยปุ๊บ จังหวะที่ปล่อยแล้วก่อน damage จะออกอะครับ เราโดน CC ได้นะทุกคน โดนหยุดเลยอะ damage ไม่ออกด้วย มีใครเคยโดนป่ะ เหมือนฟอร์เรนจังหวะ ulti อะครับ ใครที่เล่นฟอร์เรนบ่อยๆจะรู้นะ ว่าถ้าเกิดเรากำลังกด ulti แล้ว มีคนมาขัดก็คือหยุด ulti ไปเลยนะครับ แล้วก็เสีย cooldown ไปเลย wiro ก็เหมือนกันนะ ตอนกดชาร์จกัน CC ได้ แต่ว่าพอปล่อยปุ๊บ จังหวะที่ปล่อยสมมุติแก๊กดูดอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันตรงจังหวะกับที่ติด CC อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ ไม่ออก skill โอเค มาลุยกันต่อครับ ลูอี้กับ wiro นี่ก็เป็นตัวที่เข้ากันตัวหนึ่งเลยนะทุกคน ถือว่าดีอยู่ เฮ้ย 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 แล้วหยานหลานยับ หยานลำตึง โอ้ย โอ้โห มันแรงว่ะ แรงเหมือนกันว่ะทุกคน ปึ๊บ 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 ไวโอนะฮะทุกคน ไวโอ skin อย่างสวย skin เนี้ยเขาออกกันเวทด้วย ไวโอออกกันเวทดี damage ก็เบาหน่อย แต่เมื่อกี้แรงจัดเลย สับ กึบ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  มูลาดก็ไม่ค่อยชอบตัว wiro เหมือนกันนะทุกคนแบบเวลามูลาดเจอเรามันโดนทีเดียวหายไง ไอ้เพิกตัวบางๆอะครับที่ตัวบางๆพิ้วๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยชอบ wiro นะ จากที่ดูอะ wiro จะแบบว่ายิ้มอะ บางทีมันเป็นจังหวะเผลอหรือจังหวะฟิกอะไรอย่างเงี้ยเขาโดนทีเดียวหาย เอาละตานี้ ไวโอได้คีเหลืองกับเจาะเล็กแล้วนะครับเอ้ยไม่เจาะเล็กเจาะฟ้า ปึ๊บปึ๊บ เราต้องแบบออกล้างมาให้เพื่อนเลยนะฮะ ยังไงข้างหลังเพื่อนเข้าเปล่า เชิงอยู่เชิงอยู่ โอ้โหใจเย็น กูเอาแก๊กนี่แหละเพื่อนดันสองปั๊บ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 สวย เออ อ้าวอ้าวอันตีไปแล้วกู นี่อ่ะ เพื่อนเราเข้าไม่รู้จะได้เปล่านะทุกคนเมื่อกี้เราฟิกได้ ยังไม่กลับครับ มูหลาไม่ได้ทิ้งร่างแยกไว้ด้วย ขอป้อมได้ปะเนียน ไวโอเหรอตีเรียบร้อยครับไวโอมันจะมากันนี่ไงจะขอแค่ป้อม จะไปค้ำเอาแค่ป้อมนี่ไง คนแจกอะไรคนแจก ก็ คนแจกก็แจกคนเล่น อะไรเล่นต่อก็แพ้ต่ออะไรวะ <laughs> โอ้เขาบ่นแล้วว่าน่าจะบ่นพวกเดียวกันเองนะอาจจะบ่นนาคอสหรือเปล่าตอนนี้นาคอสดูมีกลิ่นนะเอ้าโอ้โหเราไม่น่าเลยมันเข้า วิเมื่อกี้ถ้าเกิดเราอยู่ในพุ่มต่อนะเขาตายละอะไรนาคอสนาคอสนาคอส นาคอส เสียดายว่ะ ตอนนี้ เสียดายที่ตอนเราโดดข้ามมามันไม่ใช่ครั้งที่3นะครับที่จะติดสตัน ถ้ามันติดสตันช็อตนั้นเราอันติต่อเขาตายแล้ว เขาเลยได้บูไปครับ เราได้แล้วดาบวีค ยังไง หยาน แต่ดาบวีคมันก็ทับกับล้างนะฮะเราต้องแบบเปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมด้วยถึงจะใช้ได้ โอเค ต่อไปออกกอเกยครับผม เพื่อนแล้วไม่ดันเลนกันหรอเราต้องดันเลนกันก่อนนะเนี่ยมาบนกันไหม จริงๆทุกคนเคียวอ่ะ เจอกับ เล่น wiro อะครับเคียวดีกว่านะเหมือนกับการออกไอเทมก่อนที่จะสลับอะครับเคียวดีกว่านะเวลาเล่น wiro อะเพราะมันจะติดเคียวก่อนที่จะเสีย passive นะฮะทำให้แบบเราอาจจะไม่ต้องใช้ passive ก็ได้หลายๆครั้งนะ ตีป้อมไปดิก็ดันกลับมาเอาปลาลาหยานเอาปลาลาตีตีตีมาดิ เฮ้ยเราก็ไม่ค่อยไหวว่ะทุกคน เราก็ไม่ค่อยไหว แล้วนาคอสไอนาคอสนี่แหละไหวแน่นอน <laughs> เนี่ยพอออกเคียวแล้วเราค่อยเปลี่ยนเป็นไอ้นี่นะทุกคนเราค่อยเปลี่ยนเป็น ก่อเกิด เอาละ สามเหลี่ยมนะฮะต้องรอกดล้างกดสามเหลี่ยม ตึบ ตึบ โอ้ยเจ็บเจ็บ ยุ้ยก็แบบแรงเกินโอเคมี วงให้ เนี่ยแหละข้อดี ของ ลูอี้นะฮะเราสามารถแยกดันสบายเลย ทั้งนั้นที่แบบเราเป็นโลมอ่ะ <laughs> เอาละดาร์กก็อดขึ้น จังหวะตัดสิน ใจช็อตนี้ยังไงนั่นแน่ดึงมาไม่โดนครับเพื่อนตีเลยเพื่อนอะไรนาคอส กูนาคอสเกือบตายตายดิเรียบร้อยครับหายไปหนึ่งแล้วกูเข้าเต็มเต็ม ยังไงใจเย็น ตีตีตี เอาดิอุ้ยลืมกดล้างไปเปลี่ยนสามเหลี่ยมแล้ว <laughs> ลืมไม่ค่อยได้เล่นโลมทุกคนตรงก็เลยแบบว่ากดไม่ค่อยกดไอเทมของโลมอ่ะไม่ค่อยเก่งนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นโลมไง เอาละ ตีป้อมอย่างเดียวเลยปะเพื่อนเราง้างชาร์จให้ นี่ไง ตีป้อม ตีป้อมสรุปดาบวีก็ไม่ได้ใช้นะฮะ เย้โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะ มาดูสกอร์กันหน่อยทุกคนว่าได้ที่เท่าไหร่แล้วว่าต้นๆอ่ะ แต่ว่ามีพักหลังเราไปแยกนิดนึงไงเพราะว่ามันมีลูอี้นะครับก็เลยแยกได้ อ๋อที่3นะครับตอนนี้ก็กลางๆวะ ได้เหรียญเงินแท้งนะฮะ ถือว่าโอเคอยู่นะคอมโบ wiro ลูอี้ ฆ่าไป6ตัว โอเค chincplay ขอตัวลาไปก่อนนะคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าไปก่อนละบ๊ายบาย
รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด